กลับมากับรายการ Anti-Hero นะครับ ผมจะมาบอกว่าทำไมฟลอยด์ถึงชนะปาเกียวนะครับ เพราะว่าการที่พี่เสกเนี่ยเป็นฟลอยด์แล้วถือว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นปาเกียวนะ ถ้าผู้หญิงอ่ะจะซ้อมเราเราอย่าทำคืนนะครับ ผู้ชายเนี่ยแล้วเราจะเป็นผู้ชนะอย่างฟลอยด์หนีอย่างเดียวนะครับอ่ะลองดูต่อย
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวทำไมไม่ตอบโต้อ่ะ
โอ้ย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 
พอแล้ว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 นี่แหละทำไมฟลอยด์ถึงเป็นผู้ชนะ
โอ้
เข้าใจไหมเพราะเขาไม่ตอบโต้ ไม่ตอบโต้ผู้หญิง ยอมผู้หญิงซ้อมอย่างเดียวโอ้ยยอมผู้หญิงซ้อมอย่างเดียว
สู้เว้ย
เข้าใจเปล่า
สนุกไหม
ปล่อย
สนุกป่ะ
ไม่
ได้อยู่นะ
ขอบอกนะว่าจำไว้นะครับ เรายอมกลัวเมียนะครับ ดีกว่าเราเป็นพวกหน้าตัวเมียซ้อมผู้หญิง
ถูก คนกลัวเมียรวยทุกคนเชื่อผม
ใช่ยอมกลัวเมียครับไม่ต้องห่วงครับภูมิใจนะครับกับการกลัวเมียผมยังภูมิใจเลยผมกลัวเมียทุกคนเลย
ผมไม่มีเมีย
อ้อยอ่ะ
ผมมีลูกแล้ว
อ้อยอ่ะ
ไม่รู้จัก
นะครับเราเราต้อง
ทับทิมอ่ะ
เราต้องจำไว้นะครับ ว่าเราอ่ะ เป็นคนกลัวเมียนะครับทุกคนนะครับเราภูมิใจ
ใช่
นะแต่เราไม่อยากหน้าตัวเมีย
ใช่ไหม เราไม่เราจะไม่มีทางไปหน้าตัวเมีย
จำไว้
แมนมาก
ใช่
ไอ้ทีนี้
ออกมา
อุ้ยมันไม่ต่อยท้องอ่ะ
ท้องแล้ว
โอ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอก่อนไหม
ไม่ต้องพอหรอกอัดไม่อัดใส่เดี๋ยวพี่จับให้
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยพอแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย โอ้ยเหนื่อย
ไป
กินข้าว มึนเลยอะ